สนับสนุนโดย m i X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
ผู้บริวารคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ ปกป้องคุ้มครองเพื่อประชาชนแข็งแรง ครอบครัวเข้มแข็ง ชุมชนร่มเย็น ด้วยความรักเสียสละอดทน กรมกิจการผู้สูงอายุ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์และปุ๊กออนอุมาเกษตรพืชผลค่ะทุกวันเสาร์นะคะเวลาเที่ยง 20 นาทีทางททบ 5 ค่ะรายการของเรานะคะรับเรื่องราวร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนแล้วก็หาทางออกในการช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะและในปัจจุบันนี้นะคะพี่น้องประชาชนก็จะสังเกตเห็นเลยว่าในสังคมของเรานะคะมีผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นนะในขณะเดียวกันเด็กก็มีเกิดน้อยลงนะฮะฉะนั้นสังคมจะแปรเปลี่ยนเป็นอย่างไรเราจะสามารถช่วยกันดูแลนะฮะประชากรที่เป็นผู้สูงวัยของเราได้ด้วยวิธีไหนอย่างไรนะวันนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์จะมาหาคำตอบกันในเรื่องนี้ค่ะซึ่งเราก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะฮะจากท่านผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านผู้สูงอายุค่ะจากกรมกิจการผู้สูงอายุค่ะก็คือท่านกอบกุลกว่างซ้วนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะเรียนถามนะท่านกอบกุลว่าทุกวันนี้ในสังคมไทยเราเนี่ยเรามีผู้สูงอายุประมาณเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่า คิดว่าทุกท่านทราบกันดีว่าช่วงปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเราเข้าสู่การเป็นสังคมสูงอายุอย่างเต็มรูปแบบแล้วเนาะตอนนี้ประชาชนที่เป็นผู้สูงอายุอะค่ะอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยก็มากกว่า 13 ล้านคนเกือบ 14 ล้านคนแล้วนะคะปัจจุบันเนี่ย
โอ้แสดง
หรือว่าถ้าคิดเป็นสัดส่วนก็คือประมาณ 21% แล้วค่ะเพราะว่า
21%
ทีนี้เราก็คือถือว่าเป็นสังคมสูงอายุอย่างเต็มรูปแบบแล้ว
โอ้
แล้วก็อีกไม่นานเนี่ยคาดการณ์นะคะว่าไม่เกิน 10 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเข้าสู่การเป็นสังคม สูงวัยในระดับสุดยอดก็ด้วยสัดส่วนที่มีมากถึง 28% นะคะ
โอ้เราต้องเตรียมการดูแลผู้สูงอายุเหล่านี้เลยนะฮะคราวนี้ในส่วนข่องผู้สูงอายุทุกวันนี้เนี่ยเรามีการจัดกลุ่มจัดประเภทผู้สูงอายุยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช อืม ค่ะ ถ้าจัดกลุ่มประเภทผู้สูงอายุเนี่ยเป็นผู้สูงอายุที่ติดสังคม
มีอะไรบ้างคะหนึ่ง อ๋อ
ติดบ้านติดเตียง
ค่ะ โอ้ติดเตียงนี่น่าห่วงนะฮะ
ใช่แต่ส่วนใหญ่อะค่ะต้องบอกว่า ติดสังคมเนี่ยประมาณเกือบ 98% เราก็ถือว่ายังเป็นผู้สูงอายุที่ยังมีศักยภาพอยู่แล้วก็กลุ่มใหญ่ก็คือเป็นอยู่ในวัยต้นด้วย 60-69 อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์เยอะของกลุ่มผู้สูงอายุ
อ๋อ ค่ะ
ติดบ้านประมาณ 2% ติดเตียงเนี่ยไม่ถึง
ค่ะ
1% ค่ะก็เกือบ
โอ้
1% แต่ไม่ถึงใช่ใช่
ดีแล้วดีแล้วนะฮะเราไม่อยากให้มีผู้ติดเตียงเยอะ
ใช่ ใช่
ผู้สูงอายุติดเตียงแต่คราวนี้ในส่วนของทางกรมกิจการผู้สูงอายุเห็นบอกว่าโอ้โหเรามีการทำโครงการเกี่ยวกับผู้ที่จะมาดูแลผู้สูงอายุเหล่านี้ชื่อโครงการอะไรคะท่านผู้เชี่ยวชาญคะ
โครงการบริบาลดูแลผู้สูงอายุในชุมชนค่ะ
อ๋อแล้วโครงการนี้มีที่มาเขาทำเพื่ออะไรมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรคะท่านคะ
จะบอกว่าจริงๆก็ถ้าอย่างตะกี้ที่บอกไปสถานการณ์ที่คุณปุ๊กพูดไปตอนต้นเนี่ยว่าการเป็นสังคมสูงวัยเนี่ยเราเนื่องจากเด็กเกิดใหม่น้อยลงเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ส่งผลให้วัยแรงงานก็ลดลงไปด้วยและด้วยสถานการณ์อันนี้ค่ะเราจะพบเจอว่าประเด็นปัญหาที่เป็นข้อท้าทายเนี่ยเรามีเยอะเลยเกือบทุกมิติเลยถ้าพูดถึงเรื่องสังคมเนี่ยผู้สูงอายุอยู่คนเดียวตอนนี้ต้องยอมรับว่ามีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่กันแบบสองคนตายายก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะเรื่องสุขภาพเหมือนกันผู้สูงอายุพอเป็นถึงวัยสูงอายุเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าป่วยเป็นโรคแบบเป็นโรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อหรือเราเรียกง่ายๆที่เราได้ยินว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
NCD นั่นเองซึ่งกลุ่มเหล่านี้
เบาหวานและคณะอะไรอย่างนั้นใช่ไหมหัวใจความดัน
หวานมันดันใจอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เป็นกันเยอะเป็นกันเยอะ
คือ มากันเป็นแบบแพ็กเกจเลยคือพอเป็นปุ๊บมันก็ต้องดูแลรักษากันไปนะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญก็คือมันเป็นนโยบายที่ว่า
ค่ะ
เราจะทำยังไงเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นสังคมสูงวัยอย่างเต็มรูปแบบแล้วอีกไม่นานจะเข้าสู่ระดับสุดยอดด้วยจำนวนผู้สูงอายุมากขึ้นเพราะฉะนั้นคือนโยบายที่ออกมาในเรื่องของการรองรับสถานการณ์ตรงนี้นะคะโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ
อือฮึ ค่ะ อ
เราก็จะมี
ืม
การที่จะทำไงก็ได้อย่างที่เรียนไปว่าช่วงต้นว่าเรามีกลุ่มส่วนใหญ่ผู้สูงอายุอยู่ในวัยต้น
ค่ะ
แล้วก็เป็นกลุ่มที่ยังมีศักยภาพนั่นคือการสร้างพลังผู้สูงอายุกลุ่มนี้ค่ะ
อ๋อ
ให้เป็นพลังในการที่สามารถพัฒนา ประเทศชาติได้ต่อไปอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะฉะนั้นคือการที่พยายามออกนโยบายมาเพื่อรองรับในทุกๆเรื่องในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขืภาพเรื่องของการที่ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์เช่นเน้นในเรื่องของการป้องกันมากกว่าการรักษา
อ ม ฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของโครงการบริบาลและคุ้มครองสิทธิ์
ใช่ ค่ะค่ะ
ผู้สูงอายุอย่างที่เรากำลังคุยกันอยู่ใช่ไหมฮะซึ่งโครงการนี้นะฮะท่านผู้ชมทุกท่านรับรองได้เลยว่าหลายท่านนะฮะจะชอบใจนะฮะเพราะดิฉันได้ยินข้อมูลมาเบื้องต้นยังรู้สึกเซอร์ไพรส์เลยนะว่าอุ๊ยมีอย่างนี้ด้วยนะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวดิฉันจะพาทุกท่านนะฮะไปชมวิทยาตัวหนึ่งที่ทำให้เราได้รู้ถึงบทบาทหน้าที่ของผู้บริบาลที่อยู่ในชุมชนของเราในการดูแลผู้สูงอายุไปชมกันเลยค่ะ
ใช่เพราะ
ท่ามกลางวิถีการดำเนินชีวิตของสังคมไทยในปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไป ส่งผลให้ผู้สูงอายุอยู่กันตามลำพัง โดดเดี่ยว โดยขาดผู้ดูแล เนื่องจากหลายสาเหตุปัจจัยทำให้ผู้สูงอายุมีความจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือดูแลอย่างเหมาะสม นอกจากคนในครอบครัวแล้ว ชุมชนยังเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยแรงกายแรงใจของคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีหัวใจเสียสละ พร้อมให้การดูแลผู้สูงอายุเสมือนลูกหลาน ด้วยความรักและความตั้งใจที่เปี่ยมล้น พวกเขาเหล่านั้นคือ ผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ
ใจเราเป็นคนที่ชอบดูแลผู้สูงอายุอยู่แล้ว ก็เลยเลือกมาทำงานตรงนี้และได้ช่วยเหลือผู้สูงอายุคนในชุมชนของเราเอง ก็เลยเลือกที่จะมาทำงานตรงนี้ค่ะ
ปัจจุบันประเทศไทยมีผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุทั่วประเทศจำนวน 342 คน ทำหน้าที่ในการปกป้องคุ้มครองพิทักษ์สิทธิช่วยเหลือดูแล และส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้ครอบคลุมในทุกมิติ
มีหน้าที่ในการคุ้มครองดูแลปกป้อง แล้วก็พิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งจะมีความเฉพาะเจาะจงลงไปในแง่ของการพูดคุยนะคะ การดูแลการให้คำแนะนำการรู้ว่ามีบริบทการช่วยเหลือ หรือมีบริการอะไรที่จะต้องช่วยผู้สูงอายุได้ ก็จะเป็นเครือข่ายในการทำงานเพื่อพิทักษ์สิทธิประโยชน์ของผู้สูงอายุค่ะ
การปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ จะต้องอาศัยทักษะความรู้ ความสามารถในการดูแลผู้สูงอายุ และยังต้องมีหัวใจที่เสียสละ อดทนต่อการปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุทุกกลุ่มเป้าหมายทางสังคม
ผู้สูงอายุที่เราดูแลอยู่ก็ต้องการความช่วยเหลือทั้ง 5 มิติค่ะ สุขภาพก็เป็นผู้สูงอายุที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย เราก็แนะนำการออกกำลังกายที่ผู้สูงอายุสามารถทำได้ที่บ้านง่าย ๆ ส่วนด้านสังคมผู้สูงอายุส่วนมากชอบติดบ้าน ก็ไม่อยากจะออกไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆ เราก็พูดคุยชักชวนผู้สูงอายุบอก ผลประโยชน์ว่าการที่มาร่วมกิจกรรมต่างๆ มันดียังไง เพื่อให้ผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรมอะค่ะ ส่วนด้านเศรษฐกิจผู้สูงอายุในชุมชนก็จะเป็นหนี้สินเยอะเนาะเราก็พยายามให้ผู้สูงอายุลดรายจ่ายเพิ่มรายได้บางทีเราก็แนะนำการปลูกผักเพื่อลดรายจ่ายแล้วก็เหลือจากการปลูกก็เพิ่มรายได้โดยการนำไปขายได้ค่ะ ส่วนด้านสิ่งแวดล้อมก็จะเป็นการลงพื้นที่ไปดูความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุในสิ่งแวดล้อมความสะอาด อากาศถ่ายเทไหม บ้านเป็นระเบียบดีไหมเพราะป้องกันผู้สูงอายุในการเดินเพื่อความปลอดภัยของผู้สูงอายุค่ะ ด้านเทคโนโลยีนะคะเราก็จะแนะนำผู้สูงอายุ บอกข้อดีและข้อเสียในการใช้มือถือ ข้อเสียก็คือการที่ผู้สูงอายุตอนนี้มีมิจฉาชีพเยอะเราก็จะบอกและวิธีการป้องกันมิจฉาชีพให้ผู้สูงอายุได้รับรู้
เสียงสะท้อนของผู้สูงอายุในชุมชนเป็นหลักฐานยืนยันความสำเร็จที่ชัดเจนที่สุด ว่าการปฏิบัติงานของผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ มีคุณค่าและเกิดประโยชน์กับผู้สูงอายุได้อย่างไร
ผู้สูงอายุ ต้อนรับแบบอบอุ่นค่ะรู้สึกดีรู้สึกภูมิใจอะค่ะที่แบบ ให้ความ ร่วมมือกับเราดีค่ะตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้รับความตอบรับได้ดีเพราะว่าเราเพิ่งมาทำหน้าที่นี้หน้าที่แรกค่ะพอผลปรากฏว่า ผู้สูงอายุให้ความอบอุ่นร่วมมือยิ้มแย้มแล้วก็ให้กำลังใจกับผู้บริบาลค่ะ
ไม่เพียงแต่ผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุและครอบครัวที่เห็นคุณค่าของผู้สูงอายุ แต่ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะท้องถิ่นต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนดูแลผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มกำลังความสามารถ
ก็คิดว่าเขาเป็นกำลังสำคัญนะครับ ก็จัดสรรงานดูแลสนับสนุน นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ การพาหนะลงพื้นที่อำนวยความสะดวกประสานงาน ให้ทำงานคืออย่างเป็นระบบนะฮะ แล้วก็จะได้สามารถส่งเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ในทุกๆด้าน
เบื้องหลังการปฏิบัติหน้าที่ของผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุคือ ความตั้งใจจริงที่จะดูแลทั้งร่างกายและจิตใจของผู้สูงอายุให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง เพื่อช่วยชะลอป้องกันการเข้าสู่ภาวะพึ่งพิงในผู้สูงอายุ ผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ เปรียบเสมือนสะพานเชื่อมใจระหว่างครอบครัว ชุมชน และหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเข้าด้วยกัน ที่ไม่ใช่เพียงแค่การดูแล แต่เป็นการสร้างสังคมคุณภาพชุมชน ให้เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความสุข เพื่อสร้างอนาคตของสังคมไทย ให้ก้าวสู่สังคมสูงวัยอย่างสง่างาม ผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ ปกป้อง คุ้มครองเพื่อประชาชนแข็งแรง ครอบครัวเข้มแข็ง ชุมชนร่มเย็น ด้วยความรักเสียสละอดทน
สนับสนุนโดย m i X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
ผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ ปกป้องคุ้มครองเพื่อประชาชนแข็งแรง ครอบครัวเข้มแข็ง ชุมชนร่มเย็น ด้วยความรักเสียสละอดทน กรมกิจการผู้สูงอายุ
น้ำนมถั่วเหลืองตราโอไฮโอคัดจากถั่วเหลือง 100% เมื่อเร็วๆนี้นายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานงานวันคล้ายวันสถาปนาสำนักงานประกันสังคมครบรอบ 35 ปีณ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดนนทบุรีพร้อมมอบโล่ประกาศกิตติคุณและรางวัลสถานพยาบาลในดวงใจซึ่งตลอด 35 ปีสำนักงานประกันสังคมมีการดำเนินงานที่ผ่านมาโดยเน้นการมีส่วนร่วมเพื่อสร้างความร่วมมือและพัฒนาสิทธิประโยชน์อย่างต่อเนื่องครอบคลุมแรงงานกว่า 24 ล้านคนเช่นการยกระดับบริการทางการแพทย์การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์และปรับสิทธิประโยชน์สงเคราะห์บุตรจาก 800 เป็น 1,000 บาทรวมถึงเพิ่มวงเงินว่างงานจากเดิม50%เป็น60%ของค่าจ้างและยังมีมาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตนและนายจ้างช่วงวิกฤตขยายเวลานำส่งเงินสมทบลดอัตราสมทบในพื้นที่ประสบภัยและสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับสถานประกอบการและชุมชนเพื่อพัฒนาระบบการประกันสังคมให้ตอบโจทย์แรงงานยุคใหม่อย่างแท้จริงประกันสังคมคุ้มครองทุกวัยใส่ใจทุกคน
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
สนามเป้าบรรเทาทุกข์ผนึกกำลังเครือข่ายให้การช่วยเหลือร่วมสะท้อนปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนกับออนอุมาเกษตรพืชผลทางททบ 5 ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือ ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติให้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยปรับรูปแบบการลงทุนโครงการทางพิเศษจังหวัดภูเก็ตระยะที่ 1 ช่วงกระทู้ป่าตองระยะทาง 3.98 กิโลเมตรจากเดิมที่เปิดให้เอกชนร่วมลงทุนมาเป็นการดำเนินงานโดยกทพ.ในรูปแบบจ้างออกแบบและก่อสร้างโดยเส้นทางจะเริ่มจากถนนพระเมตตาในพื้นที่ป่าตองต่อเนื่องด้วยทางยกระดับระยะทาง 0.90 กิโลเมตรลอดอุโมงค์เขาหน้าเกิด 1.85 กิโลเมตรและเชื่อมต่อด้วยทางยกระดับอีก 1.23 กิโลเมตรก่อนสิ้นสุดที่จุดตัดทางหลวงหมายเลข 4029 ในอำเภอกระทู้เมื่อแล้วเสร็จคาดว่าจะช่วยย่นระยะเวลาเดินทางลดปัญหาการจราจรและอุบัติเหตุบนถนนสายหลักอีกทั้งยังยกระดับความปลอดภัยสนับสนุนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดภูเก็ตให้ดียิ่งขึ้น การทางพิเศษแห่งประเทศไทยองค์กรนวัตกรรมเพื่อการเดินทางและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 และ 3.0 DDI Max Force.
Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
ในยุทธภพแห่งการออมอันกว้างใหญ่เหล่าจอมยุทธต่างค้นหาสลากอันล้ำค่า นามว่าสลากออมทรัพย์ธกสชุดมังกรหยก ผู้ครอบครองจะผ่านพบความมั่งคั่งร่ำรวย สลากธกสชุดมังกรหยกหน่วยละ 100 บาท ลุ้น 10 ล้านบาท 24 งวด และรางวัลพิเศษ 16 รางวัล รางวัลละ 1 ล้านบาท เปิดรับฝากแล้ววันนี้ ผ่านแอป BAAC Mobile และธกสทุกสาขา เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ 2.2 DDI Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 DDI Max Force
65 ปี PEA เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน 65 ปี PEA Smart Energy for Better Life and Sustainability.
สนับสนุนโดย Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
ผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ ปกป้องคุ้มครองเพื่อประชาชนแข็งแรง ครอบครัวเข้มแข็งชุมชนร่มเย็น ด้วยความรักเสียสละอดทน กรมกิจการผู้สูงอายุ
กลับเข้าสู่รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะท่านผู้ชมแล้วกันในช่วงนี้ค่ะเรามีข่าวดีจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มาบอกกล่าวกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดงาน SDX 2025 นะคะซึ่งเป็นการระดมภาคีไทยนานาชาติรับมือวิกฤตซ้อนวิกฤตนะฮะโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านวราวุฒิศิลปะอาชาเปิดเผยนะฮะว่าทางกระทรวงพม.เตรียมจัดงาน Social Development Expo 2025 หรือว่า SDX 2025 ภายใต้แนวคิดก็คือ Demographic and Climate Crisis นะคะหรือว่าวิกฤตซ้อนวิกฤตค่ะโครงสร้างประชากรและสภาพภูมิอากาศจัดงานนะ 17-18 กันยายนนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะเพื่อที่จะระดมภาคีเครือข่ายไทยแล้วก็นานาชาติร่วมกันรับมือวิกฤตโครงสร้างประชากรสูงวัยเกิดใหม่ลดและภัยพิบัติถี่รุนแรงขึ้น โดยเน้นการแลกเปลี่ยน best practice นะคะคุ้มครองกลุ่มเปราะบางอาทิเด็กสตรีผู้สูงอายุคนพิการและก็ผู้ด้อยโอกาสรวมถึงการนำนโยบายสำคัญเช่นนโยบาย 5x5 ฝ่าวิกฤตประชากรและโครงการ flagship 9 ด้านนะฮะศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนและก็ศูนย์ดูแลกลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัติเป็นต้นนะคะภายในงานค่ะมีการแสดงปาฐกถาพิเศษการประชุมอาเซียนองค์กรระหว่างประเทศเวทีวิชาการและก็นิทรรศการจากทุกภาคส่วนในการร่วมกันพลิกวิกฤตสู่โอกาสเพื่อคุณภาพชีวิตและก็สิ่งแวดล้อมที่มั่นคงขึ้นนะคะแล้วก็ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เชื่อมั่นนะคะว่าพลังแห่งความร่วมมือจะช่วยให้สังคมไทยของเราเนี่ยรับมือกับความท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะนี่ก็เป็นข่าวที่อยากจะให้ทุกคนได้มีส่วนรับรู้แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมกันได้คราวนี้เรียนถามต่อนะฮะท่านกอบกุลอย่างที่เราทราบเลยว่าโอ้โหโครงการนี้เป็นโครงการที่สำคัญแล้วก็จำเป็นนะสำหรับสังคมไทยในปัจจุบันแล้ววัตถุประสงค์เนี่ยเพื่ออะไรคะโครงการนี้
ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าเป็นความประสงค์ของผู้สูงอายุด้วยเราใช้แนวคิดของ Aging in Place ที่พยายามส่งเสริมให้ผู้สูงอายุอาศัยในถิ่นเดิมได้อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีทีเนี้ย
เขาไม่ชอบย้ายที่ผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะผู้สูงอายุติดที่เนาะค่ะใช่อันนี้คือแล้วก็
เขาติดสังคมติดชุมชนเขา
อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้ผู้สูงอายุได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีในมีความครอบคลุมในทุกมิตินั่นก็คืออาศัยกลไกของผู้บริบาลที่จะลงไปทำหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุในชุมชน
แล้วในส่วนของผู้บริบาลเนี่ยนะฮะหน้าที่การดูแลเขาดูแลยังไงบ้างแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่บอกอุ๊ยอยากจะมาเป็นผู้บริบาลเนี่ย
อืม อา
ต้องมีคุณสมบัติยังไงคะท่านผู้เชี่ยวชาญคะ
ค่ะ ค่ะ ต้องเรียนว่าผู้บริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชนของกระทรวงพมอะค่ะเราก็ทำหน้าที่เป็นกลไกในการไปช่วยเหลือดูแลนะคะไปดูแลผู้สูงอายุคือกลุ่มเป้าหมายอะค่ะต้องเรียนอย่างนี้เราดูแลผู้สูงอายุทุกคนนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มติดเตียงแต่เราก็จะเน้นในเรื่องของกลุ่มติดสังคมแล้วก็ติดบ้านเพื่อชะลอในเรื่องของการเกิดภาวะพึ่งพิงที่จะมีขึ้นนะคะทีนี้แต่ก็ดูทุกคนดูให้มีความครอบคลุมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีครอบคลุมทุกมิติเลยนะคะ
ค่ะ เห็นด้วยนะถ้าเกิดเรามีผู้สูงอายุที่ติดสังคม เข้มแข็งตรงนี้นะฮะก็จะลดติดบ้านลงแล้วติดเตียงก็อาจจะยิ่งน้อยลงไปอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ อา ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นต้องทำให้ผู้สูงอายุเข้มแข็งเข้าไว้
ใช่ ก็คือดึงศักยภาพของผู้สูงอายุ2กลุ่มนี้ค่ะอย่างถ้าติดบ้านเนี่ยเราทำไงก็ได้ดึงเขาออกมาให้มีกิจกรรมทางสังคมมากขึ้นคือชะลอในเรื่องของการที่จะกลายเป็นกลุ่มติดเตียงต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงค่ะ ค่ะ
ติดเตียงก็คือให้สั้นที่สุด
รับทราบอ๋อแล้วคนที่เขาชมรายการเราอยู่แล้วมีความสนใจว่าโอ้อยากจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นคนหนึ่งที่ได้ออกมาดูแลผู้สูงอายุในชุมชนของเราเนี่ยจะมีส่วนร่วมกับกรมกิจการผู้สูงอายุของเราได้ยังไงบ้างคะ
โอเค ค่ะ คุณสมบัติเนาะเบื้องต้นของคนที่จะเป็นผู้บริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชนนะคะต้องบอกว่าคืออายุ 18 ปีถึง 65 ปีนะคะนี่เราเปิดให้ถึงเป็นผู้สูงอายุเลยก็ได้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือต้องเป็นคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่นั้นๆเพราะว่าเรามองว่า
อา
คนที่จะไปทำหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุในชุมชนเนี่ยอย่างน้อยต้องเป็นคนที่เป็นลูกเป็นหลานคนในชุมชนเป็นที่ไว้วางใจเนาะมีผู้นำให้การรับรองก่อนที่เขาจะมา สมัครแล้วก็ผ่านการพิจารณา
รู้บ้านรู้ช่องว่าอยู่ที่ไหนยังไง่
จากกระทรวง ใช ใช่อย่างน้อยก็
เห็นด้วยค่ะ
มันจะได้มีความไว้เนื้อเชื่อใจในการที่จะไปดูแลผู้สูงอายุในชุมชนได้นะคะแล้วที่สำคัญก็คือต้องผ่านการอบรม
ไว้ยน ค่ะ อืม
ของ หลักสูตรที่กรมกิจการผู้สูงอายุกำหนดด้วยก็คือจำนวน 240 ชั่วโมง
ค่ะ
ก่อนที่เขาจะไปปฏิบัติงานในพื้นที่นะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่
อือฮึ ขอถามนิดหนึ่งเถอะค่ะอบรม240ชั่วโมงนี่แสดงว่าผู้บริบาลเหล่านี้เขาจะมีความรู้ด้านไหนยังไงบ้างคะ
โอเค
อา
240 ชั่วโมงนะคะก็จะแบ่งเป็น150 ชั่วโมงเนี่ยก็คือในเรื่องของการฝึกให้ความรู้เรื่องทฤษฎีแล้วก็ฝึกปฏิบัติ
การดูแลผู้สูงอายุ
การดูแลผู้สูงอายุ
อ๋อค่ะ
แล้วก็อีก 90 ชั่วโมงก็คือจะเป็นการฝึกงานก็คือเหมือนฝึกไปฝึกในพื้นที่หน่วยงานเช่นรพสตหรืออบท
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะให้รู้ถึงเรื่องของกลไกในเรื่องของการประสานงานหรือการส่งต่อแต่ว่า
โอเค อือฮึอือฮึ
150 ชั่วโมงเนี่ยค่ะให้เรียนรู้ในเรื่องขององค์ความรู้ทั้ง 5 ด้านเลยต้องบอกอย่างสุขภาพ
ค่ะ อา
ประเมินเบื้องต้นได้ผู้สูงอายุมีอาการแบบนี้จะเป็นอย่างไรหรือว่าจะยังไง
อือฮึ
เรื่องของเศรษฐกิจก็คือต้องไปดูผู้สูงอายุส่งเสริมในเรื่องของการมีอาชีพมีรายได้
อืมค่ะ
จะทำไงแนะนำเรื่องแหล่งเงินทุนของกองทุนผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะว่าเรามีสามารถไปกู้ยืมในเรื่องของการต่อยอดได้เรื่องของสภาพแวดล้อมก็ต้องดูว่าพอไปเยี่ยมคุณตาคุณยายแล้วเห็นบ้านสภาพแวดล้อมอาจจะไม่เหมาะสมไม่ปลอดภัยก็คือสามารถประสานส่งต่อมาที่หน่วยงานของพม.ซึ่งเรามีงบประมาณสนับสนุนในการไปปรับบ้านให้ปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ
เรื่องของเทคโนโลยีเหมือนกันต้องบอกคุณตาคุณยายได้เพื่อป้องกันการถูกหลอกลวงจากการใช้สื่อเพราะตอนนี้มีข่าวเยอะที่เราใช้สื่อทำไงใช่พ้นจากมิจฉาชีพไม่รู้เท่าทันเรื่องของการใช้สื่ออย่างเงี้ยค่ะต้องมีความรู้ทุกมิติแล้วก็สามารถในการช่วยเหลือดูแลหรือว่า
อือฮึ ต้องการมากต้องการมากอืม ค่ะ อือฮึ
มีเวลาลงไปเยี่ยมบ้านเนี่ยก็สามารถเป็นเพื่อนคุยเป็นเพื่อนในเรื่องของการดูแลให้ความช่วยเหลือได้ทั้งหมดเลยใช่
เรียกว่าทั้งจิตใจร่างกายนี่
ใช่
เราดูแลผู้สูงอายุกันอย่างเต็มที่นะคะเอาละค่ะช่วยกันดูแลนะผู้สูงอายุในครอบครัวของเรานะเพราะว่าถ้าหากว่าไม่มีผู้สูงอายุเหล่านั้นก็ไม่มีเราในวันนี้เช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณนะท่านผู้เชี่ยวชาญขอบคุณอย่างยิ่งขอบพระคุณมากค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาติดตามรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ได้ใหม่เสาร์หน้าทางททบ5ค่ะวันนี้นะแขกรับเชิญของเราทีมงานทุกคนแล้วก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สนามเป้าบรรเทาทุกข์ผนึกกำลังเครือข่ายให้การช่วยเหลือรวมสะท้อนปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนกับออนอุมาเกษตรพืชผลทางททบ 5 ทุกความเดือดร้อนเรา